ฝนตกมาติดติดกัน ก็จะมีน้ำ มีปลา น้ำขึ้นหลายก็จะมีปลาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายยายเพิ่นก็ได้ผ้ามาผืนหนึ่ง มาเย็บ เอาไว้ไปตงปลาเนาะจ้ะ ฝนตกมาหลายมื้อแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้าน เพิ่นก็ได้ปลา ได้หลายหลาย พอดีทางนาเฮาก็เริ่มมีปลาแล้วเนาะ น้ำเริ่มไหลผ่านแล้ว ยายยายเพิ่นก็เลยได้มาเตรียมแพแยงจ้า เตรียมแพแยงผ้าเขียว มาเย็บตรง ไว้ไปตงปลาในท่อในปากท่อ ซอยกันเย็บสองคน ลูกไผ่ใหญ่กับย่า ย่าน้อย อืม คือแม่ของยายนันเองจ้า ลูกไผ่ยายเพิ่นก็จะเป็นลูกไผ่ของพี่สาวเพิ่นเด้อจ้ะ ช่วงนี้ก็จะมีทั้งปลาทั้งเห็ดออกเนาะจ้ะ เห็ดออกหลายหลาย บางคนก็ได้เป็นสองสามคุ บางคนก็ได้พอจะได้ป่นได้แจ่วแล้วแต่โชคไผโชคมันเนาะจ้ะ บางคนไปเข้าป่าไปอึก็ได้เห็ด โชคเพิ่นดีคักหลาย บางคนหาเบิดมื้อก็บ่เห็น บางคนก็ย่างผ่านไปแล้ว คนย่างนำก้นก็เห็นเนาะจ้ะ ช่วงนี้เห็ดออกหลายหลาย ก็สิมาเว้าเรื่องเห็ดให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งนำล่ะเนาะ ฟังนำล่ะเนาะ เว้าผิดไปอีกล่ะ ฟังนำ ทั้งเห็ดทั้งปลามาคู่กัน เพราะว่าฝนตกเนาะ ฝนตกหยุดหยุดเซาเซาเห็ดออก อากาศอบอ้าว เห็ดก็จะออกนะจ๊ะเนาะ นี่แหละซอยกัน ความยาวของเพิ่นก็จะประมาณสามเมตรกว่าละมั้งนั่นนะ คร่าวๆตีคร่าวๆจ้า คือว่าความยาวนี่ใส่สุดปากท่อเนาะ ให้จะให้อ่าท้ายๆเพิ่นสอดปากท่อแหน่จักหน่อย เฮาก็จะได้เอากินง่ายเนาะ เพราะว่าแพแยงนี่จะสุบปากท่อพอดีจ้ะ เป็นทางใหญ่ทางผ่าน ผ่านนาเฮา เพราะว่าเฮาสิไปใส่ทางอื่น ใส่ทางนาเพิ่นก็บ่ได้ อาศัยว่าสุบปากท่อนี่ละง่ายที่สุด ยาวไปเลย สวดลวดซอดไปพุ่นละ สอดไปท้ายท่อพุ่นแล้ว จั่งสิได้ง่ายดี บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ เพียงแต่เอาแพแยงไปตรงตรงปากท่ออย่างเดียว ปลายๆเฮาก็เย็บไว้ มัดไว้ พอได้เอาปลาออกง่ายๆ เป็นจั่งใดน้อทางบ้านพี่น้อง ฝนตกบ่จ้า ฝนตกคือบ้านยายนันบ่จ้า ช่วงนี้ก็จะตกดีดีเป็นสี่ห้ามื้อแล้วพี่น้อง ตกมาน้ำในบ่อยายนันก็จนเต็มเนาะ บ่อน้อยใส่ไก่ของยายนันก็เต็ม บ่อกบก็เต็ม ย่างในอั่นทุ่งนาป่ากระเจียว ดินหลุบ ดินไอ้นั่นเลย ดินโลม หน้าอันกระเจียวของยายนันก็ได้สวน